มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบรี่กับช่อง Playhard Smartwork วันนี้เรามาเก็บหน้ากากกัน วันนี้เราย้ายแผนที่กัน มาที่ New York มาทำการเก็บหน้ากากตัวถัดไป ตัวนี้ทำได้ไม่ยาก มาเริ่มกันเลย เริ่มต้นกันที่ Control Point สำหรับการล่าหน้ากากตัวนี้ จะเริ่มที่ Control Point สองจุดที่เราต้องเข้าไปตีให้เป็นที่เรียบร้อย เปิดแผนที่ขึ้นมาจะมี Control Point ด้านล่างของ New York ตามแผนที่ที่ผม mark จะเป็นจุดแรกในการเปิดสวิตช์เครื่องปั่นไฟ เอาละเรามาเริ่มเดินกันจาก Control Point ไปยังจุดที่เราได้ mark เอาไว้ เสร็จแล้วก็เลี้ยวขวา จุดตรงนี้จะเป็นการรวบรวมธงทั้งหมดสี่ผืน เสาธงบริเวณนี้จะมีเสาที่ยังไม่มีธงอยู่ทั้งหมดสี่เสา เราต้องไปเก็บรวบรวมมา ก่อนอื่นมาเช็คเวลากันก่อน ณ ตอนนี้ผมเริ่มทำที่เที่ยงคืนครึ่ง ไม่แนะนำเลย แนะนำว่าให้ทำสักประมาณสามทุ่มดีกว่า เพราะเราต้องรวบรวมของทั้งหมดสี่ชิ้นในแต่ละสถานที่ หากเป็นไปได้ดูวิดีโอตัวนี้จบแล้ว ให้ไปดูหน้างานก่อนแล้วค่อยเริ่มเก็บรวบรวมธงทั้งหมดสี่ผืนมาเริ่มเก็บธงผืนแรกกัน อยู่ที่ Control Point ที่เราเพิ่งออกมา จะอยู่ด้านหลังของ Control Point เดินทะลุห้อง Supply Room เดี๋ยวผมไปดูวิวสูงให้ก่อน ว่าถ้าหากเราเดินทะลุ Supply Room ไปแล้วจะเป็นอย่างไร ด้านหลังเดินลงบันไดไป เอาละเรากลับมาที่ห้อง Supply Room เสร็จแล้วก็เปิดประตูเดินเข้าไป เดินลงไปด้านล่าง สังเกตด้านขวามือ จะเห็นผืนธงวางอยู่ เขียนคำว่า Pick up นี่คือธงผืนแรก มาต่อกันผืนที่สอง อยู่อีกหนึ่ง Control Point Celebration Hotel เป็น Control Point เดียวมั้งครับที่มีเสียงเพลงกล่อม เป็นเพลงคริสต์มาส
Hostiles guarding location nearby.
โอเค หลังจากที่เราเคลียร์พื้นที่นี้แล้ว
Supply room access unlocked.
เราก็ fast travel มาได้ ออกไปทางด้านขวา จะเห็นอาคารที่มีไฟกระพริบ ธงอีกผืนจะอยู่ด้านบน แต่จะต้องยิงสลักที่ล็อกประตูเอาออกไปก่อน โดยมายืนบนนั่งร้านข้างๆ Control Point ตรงนี้ อาจจะมืดไปหน่อย เสร็จแล้วเราก็เดินตรงไป อ้อมขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไปหยิบธงผืนที่สอง
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
เลี้ยวขวา แล้วก็เดินตรงไป ประตูก็เปิดได้พอเรายิง นี่ก็จะเป็นผืนที่สองให้เราเก็บ ทีนี้ก็มาผืนที่สามจะเป็น safe house อยู่ใน area นี้อยู่แล้ว โอเค เอาเดี๋ยวเอา mark ออกก่อน เมื่อเรา fast travel มาที่ safe house ของเรา ก็ออกจาก safe house ได้เลย มีอยู่ประตูเดียว ไต่เชือกโรยตัวลงไป เมื่อถึงตรงนี้ให้เลี้ยวซ้าย แล้วเดินตรงไปอย่างเดียว จะพบกับเครื่องปั่นไฟที่จะทำให้ น้ำตรงนี้ลด เรียกว่าเครื่องระบายน้ำดีกว่า เปิดสวิตช์เครื่องระบายน้ำ น้ำลดต่อก็ผุด แต่อันนี้น้ำลดธงผุด กับหลังหันลงไปด้านล่าง จะเจอผืนที่สาม เก็บได้เลย อยู่ข้างๆกล่องเครื่องมือ จุดที่สี่ จะเป็นท่าเรือ โดยประมาณ ไม่ไม่ตรงนี้ โอเค เวลามีจำกัดเร่งรีบด้วย เดินเลี้ยวซ้ายออกมา เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้าย
Supply room access unlocked.
หลีกเลี่ยงการต่อสู้ ใส่เกียร์หมาวิ่งอย่างเดียว เดินทะลุทางด่วนไปอีกสักนิด ศัตรูออกมาเยอะมาก ทั้งๆที่ตั้งระดับความยากเอาไว้เป็น normal เป็นการวิ่งแข่งกับเวลา ท่าเรือหมายเลข ยี่สิบหก มาถึงเสร็จแล้วก็เดินเข้าไป ตรงเข้าไปเรื่อยๆ ผ่านรถตำรวจ สังเกต กากบาท เลยไปสักนิด ท่าเรือหมายเลข ยี่สิบหก ขวามือมีบันได เดินลงไปสักนิด เลี้ยวซ้ายสักหน่อยตรงซ้ายมือจะเป็นธงผืนที่สี่ เก็บเข้ามาได้เลย ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะเอาธงทั้งหมดสี่ผืนขึ้นสู่ยอดเสา ด้วยการ Fast Travel กลับไปที่ Control Point เดิม แล้วก็เดินไปที่ที่เราเปิดสวิตช์เสาธง กลับมาที่ Control Point เดิม เช็คเวลาสักนิด ตีสี่ครึ่ง โอ้โห มินเม ลองดู แถมยังมีศัตรูที่เป็นการช่วยตัวประกันอยู่แถวนั้นด้วย ลองดู ลองดู ปกติจะเล่นไม่ให้เกินตีห้า อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกัน ผมก็จะให้น้องเขาเป็นคนเคลียร์พื้นที่ น้องกีตาร์เหมือนเดิม หาเสาที่ยังไม่มีธง เริ่มชักธง อันที่หนึ่ง เคลียร์สักหน่อย ธงที่สองขึ้นไปแล้ว เสานี้เดี๋ยวรอสักครู่มินเม ธงที่สาม มีอีกไหมศัตรู ธงที่สี่ต้องระวังหน่อย กดปุ่มเดียวกันกับเปิดสวิตช์เลย เอาชัวร์ เคลียร์พื้นที่เช็คเวลาสักหน่อย ยังไม่หมดอีก อ่า เดี๋ยวขอเคลียร์ ขอเช็คเวลา ตอนนี้ตีห้าสิบแปด ไหวไหม ลองดู ชักธงทั้งสี่เป็นที่เรียบร้อย ก็เปิดสวิตช์ ไฟเปลี่ยนสี ฮันเตอร์ออก วุ่นวายมาก เกือบจะไม่ทัน แนะนำว่าทำสักตั้งแต่สามทุ่ม ลองดูหน้างานที่เก็บธงก่อน ต้องใช้เวลา มากับเพื่อนสี่คนก็สี่จุด เหมือนเดิม ให้น้องกีตาร์ใส่หน้ากากให้เราดู สำหรับหน้ากาก DIVIDE ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
I signed up.